วันนี้จะได้รู้จักคำว่าอัตราเร็วและความเร็วเนาะ อัตราเร็วคืออะไร อัตราเร็วคือปริมาณสเกลาร์นะครับจำไว้ดี อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ เป็นปริมาณสเกลาร์ อัตราเร็วนั้นหา ได้จากอัตราส่วนระหว่างระยะทางเห็นไหมขีดเส้นใต้ไว้ระยะทาง กับ เวลาเห็นไหมเวลาขีดเส้นใต้ไว้ ในการเคลื่อนที่ของวัตถุ อัตราเร็วเนี่ย ของวัตถุนะหาได้จากอัตราส่วนระหว่างระยะทาง ของการเคลื่อนที่ กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุ ระยะทางตัวย่อภาษาอังกฤษคืออะไร S เวลา T เพราะว่าหาได้จาก อัตราส่วนอัตราส่วนคืออะไร เศษส่วนคือ S ส่วน T อัตราเร็ว มีตัวย่อเป็น V อัตราเร็วมีตัวย่อเป็น V เราจะหาความเร็วสูตรจะเขียนได้แบบนี้ V เท่ากับ S ส่วน T นะครับ เอาโจทย์ อัตราเร็ว คือระยะทางส่วนเวลา ตัวย่อเป็นนี้ แล้วก็นี้แล้วก็นี้ กำหนดให้ V แทนอัตราเร็วเฉลี่ยมีหน่วยเป็น อัตราเร็วเฉลี่ยมีหน่วยเป็นอะไรครับ อัตราเร็วเฉลี่ยมีหน่วยเป็นอะไรเมตรต่อวินาทีเขียนแค่นี้ ms S แทนระยะทาง S มีหน่วยเป็นอะไร S ตัวนี้มีหน่วยเป็นอะไร เป็นเมตร T คือเวลามีหน่วยเป็นอะไร วินาที ภาษาอังกฤษเป็น S เมตรภาษาอังกฤษเป็น M ทำสูตรให้ดี สูตรอาจจะเหมือนกันแต่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ จำให้ดี ยัง ต่อไป ต่อไปความเร็ว ความเร็วนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์เขียนนะครับ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ความเร็วนะครับหาได้จากอัตราส่วนระหว่างการกระจัด หาได้จากการกระจัด ของการเคลื่อนที่ กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับการกระจัดมีหน่วยเป็นอะไร ดูสูตรต่อไปนะครับ ใช้เวลา แล้วก็ต้องบอกว่ามีทิศทาง ไปทางไหน โดยทิศทางของการ กระจัดเนี่ย จะเป็น อันเดียวกันกับความเร็วนะครับ ถ้าการกระจัด มีทิศไปทางทิศเหนือ ความเร็ว ก็มีทิศไปทางทิศเหนือนะครับมีทิศเดียวกัน บอกแล้วว่า สเกลา บอกแค่ขนาดอย่างเดียวก็รู้เรื่อง แต่เวกเตอร์ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง บอกทั้งขนาดและทิศทาง นะครับ โดยความเร็วเนี่ย ใช้อะไรมาเป็นตัวเลขในการหาคือใช้การกระจัดนะครับ ส่วนอัตราเร็วใช้ระยะทาง ความเร็วใช้การกระจัด จำให้ดี ใช้ต่างกันเสร็จยังครับ อันนี้คือย่อสุดแล้ว ดาวเสร็จยัง อ๋อเสร็จยัง ไปนะครับ โจทย์นะครับ V กำหนดให้เป็นความเร็วเฉลี่ย V มีหมวกจำง่ายๆความเร็วเฉลี่ยใช้ V มีหมวก V มีหมวกมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนกัน S มีหมวกแทนการกระจัด S มีหมวกแทนการกระจัดมีหน่วยเป็นเมตร T แทนเวลาทั้งหมด มีหน่วยเป็น S คือวินาที นะครับ สูตรอาจจะคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกัน ใช้ ต่างกัน อาทิตย์หน้านะครับให้ อาจารย์นะครับให้เตรียมไม้ครึ่งวงกลมมาด้วย ไม้ครึ่งวงกลมรู้จักไหมครับ ที่มันมีองศานะครับ เอาด้วย องศา ใช่ เตรียมมาด้วยครับใครไม่เตรียม ลบคะแนนลบนะครับใครเตรียมมาบวกให้โอเคไหม ฮะ บวกได้10